หนูตามเลย ว่าไงอ้วน โอ้ย ก็เว้าเนาะ เฝ้าทรงอยากลำเลยที่สอง อยากลำเป็นนางเอกหน่อยก่อนนะ บทนางเอกผมจองแล้วครับ เออ ถ้าว่าน้ำท่วมละ เอฟซีชัยภูมิ สวัสดีครับ วันนี้พี่น้องต่างประเทศพร้อมครับ
โอ้ย ฉันพัดแต่น้ำผู้เดียวก็ตาย เอาคนมาหา ที่สองอ่ะ มันก็หลับ พอตอนนั้นเสียงมันไหล
ฝนตกแห้งขอนแก่น อุดรครับ วันนั้นน้องกินข้าวแซ่บบ่จ้า แซ่บครับ ก็จะไหลไปได้ครับ น้ำหนักอยู่ ควบคุมน้ำหนักแต่ยังที่ทรมานมาก อยากเจอพี่อายพี่อายไปโรงเรียนนะครับ อยากนั่งเหรอครับ ฮะ อาม อาม เออ แม่ เรา ไม่ไงหนู มากินข้าว ยืนนาแรงอยู่หัน อะไรอ่ะ ฟ้อนเสิร์ฟของวงหมอลำก็คือฟ้อนเสิร์ฟอะครับ
จับหัวฟัน
ก็คือฟ้อนประกอบ ตลอดทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาว่าเอาเราไปอยู่น้ำเขาเลย ว่าเอาไปอยู่น้ำเขาเลย
พ่อจ๋าวันเสาร์ครับ
ประเทศไทย เขามา
กูจะความมีความยิ่ง
แต่เรื่องที่เขาว่าเอา ทำใหม่ไม่ป้ามา ไม่ลูกเลยเลย ไม่
กินอะไรดิ ที่แต่ลงไปผ้าว่าเจลงไปข้างๆกระดูก เป็นยังไง
ไลฟ์สดเด้อ
เนี่ยก่อน
ไลฟ์สด
ป้าแต่จะมึงติด ออกทีวีหันทอง
เอาบ่ล่ะกินบ่ปลาสิตักให้
เอาแล้วก็คุยลุยเนี่ย
ยังก่อน
คุยลุยเลย
นี่
ก็ได้น้ำดีเนาะ
โอ้ยธรรมดาแล้วเนาะ เออ
บ่กินสมอง
ไม่ยิ้มหรอแม่
แกบอกแล้วแกแกแม่
อันเบิ่งดู บัดตักไม่เชื่อเบิ่งดู
เดี๋ยว
ตอนบอก
มีแต่ตอนป่า ทำไมใช่เนี่ยจะข้าวมึง ยืนตั้ง
เอาเก้าอี้ละเอาเก้าอี้
ต้มปลานั่นก็แซ่บอยู่ดอก
ยัง ก็ได้กินบ้าละมื้อนี่
ได้กินกินแล้ว แต่ว่าอัน โอ้กลัวแล้วว่าป่ามันไปใส่วะ มันอยู่ถ้วยนี้มันอยู่ถ้วยกูวะ
เอาไปยังไม่ได้ตอนปลาบ่
ฮะ ตักไปฉันมีแต่ผักบุ้ง
ผู้ใดตักไปเจ้า
จากฉันแหวกหาอยู่ฉันแหวกผักบุ้งหาอยู่ปลาได้ปลาผักบุ้งฉันว่าสิพักพ่อปลาจักโตก็เดี๋ยวติดอันพ่อติเรียน <laughs> พ่อติเดียวเมื่อกำปั๊บก็เลยพ่อปลามันพ่อปลามาได้ปลามันอยู่ถ้วยนี่ฮะมึงเอ้ย
เอากินไหมนี่
ฮะ
กินได้หรอ
กินได้จักไหนมันอิ่มพอแห้งหรอแม่
อิ่มปลา
อิ่มผักบุ้ง <laughs> เฮ็ดจักไหนขนาดผักบุ้งเต็มท้องอยู่เออธรรมดาละฉันหัดกินเจไว้เจ้าหน้าของยักกินเจละล่ะ
สงสาร
<laughs> อยากอยู่ดอกแต่มันกินบ่ได้เฮ็ดจังไดที่สำคัญเธอเอ้ยหาหม่องสิกินกับบ่มีตักหัวไปฉัน หัวปลา ฉันมาติกินหัวปลาเป็นเอา
เอาแซ่บที่ต้องหัวปลา
โอ้ยอยาบาสอบ
นั่นแหละเพราะว่าเราหักเจ้าเราตักหัวปลาไปเจ้าน่ะ
เมื่อยหายเมื่อยขาดมันหัวปลาเอียงหัวปลาบ่พอก้างปลากับป้องกันบัดถ้วยนี้มีแต่เนื้อเต็มเอเล่อยู่
เขาบ่กินแล้วเราจะกินไหม
โอ้ยบ่ ฉันอิ่มแล้วผักบุ้งเต็มท้อง
สิแตกอิ่มหรอจมอย่าง
จมตัว กินผู้หนึ่งหัวปลาเนาะผู้หนึ่งโตปลาคักๆเนาะ ไหลมองท้องมันกับฟองนี่นี่
คนละแยกจมนะทอ
ละบอกกินมากูอยาก
เขาจะขวางเราก็คือเราจะมักหัวปลาถ้าหัวอย่างอื่นจะยังมัก
ที่กะว่าดู
ว่าความจริงมั้
ที่กะพูดไปเนาะจ้า นี่ดอก
โอ้ย ก็เฮ็ดดีนะ ป้ายอันโฆษณาแหม
เป็นหยัง
ข่อยมัก
ป้ายโฆษณา
คลาสสิกมากเลย
เอาผู้ใดเอาขึ้นไปห้อย
ข่อยนี่ล่ะบอกมาลองเอาห้อยเบิ่ง
เอาสักตัว เอาตั้งว่าเถอะ
อุ้ย
ถ้าสิติดไฟเนี่ยบัด
หมู่บ้านบอกว่าเอาขึ้นสอง มันอยู่
ไม่เอาขึ้นอีกซ้ำนึงเลยตัวอย่าง
คือว่าไปซื้อร้านนักดนตรีไหม ที่จะเขียน
เออ ได้เอาไว้หั่นละ เขาเอาขึ้นสูงโพด
ดี มันปืนแก่
มาอีก มากินนำกูนี่ มึงจังบ่ได้หาดู เฮ้ย หาไปซุเมียมึงกิน
ธรรมดาล่ะซุมื้อนี่ กินข้าวหัวมึงเธอบ่ได้ดอก
เฮ้ย เนี่ย โอ้ย ว่า
ที่ไหนล่ะ มึงโยนไข่เถือกที่ไหนล่ะ
จับฉลากได้ที่ไหน
ปอกหัวม่วนๆ กันได้อพี่น้องเอ้ย สวัสดียานุ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณดวงทุกดาวด้วยครับ
ดาวทุกดวง ส่งมาหยังดาว คือโอนเป็นเงินนั่น เอาอีหลี ส่งดาว